どうした？俺のスピードにはついてこられないか。
เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะผมก็จะมาทำ mission นะครับตัวร้ายไม่ใช่ตัวร้ายได้ถุยตัวดี5สีนะครับลุยด่าน Ultimate Red Zone ที่จะเจอกับเซลล์เปลี่ยนสีนั่นเองนะครับจริงๆมันมีด่านตัวร้ายอยู่นะครับแต่ผมลืมอัดคลิปนะครับเดี๋ยวอัดแยกใหม่แล้วกันเพราะว่าผมก็อยากจะโชว์ทีมของซามัสด้วยนะครับมาเดี๋ยววันนี้มาลุยกัน mission นี้ก่อนนะฮะ ก็เซลล์มันค่อนข้างจะเก่งนะเพราะฉะนั้นเราก็อย่าประมาทแล้วกันนะครับผมประมาทไปรอบนึงแล้วเว้ยผมไปจัดทีมเอา Future Saga ลงไปทั้งหมดนั่นแหละครับแตกครับ <laughs> แตกยกตี้ <laughs> โคตรซวยเลยผมใช้คำนี้เลยนะโคตรซวยเลยนะครับวันนี้ก็เลย ขอจัดทีมแบบตามใจฉันแล้วกันจะเน้นไปที่ Future Saga แล้วกันเพราะว่าผม อยากจะทดสอบพลังของทรังด้วยนะครับก็อาจจะเป็นมินิรีวิวทรังไปด้วยเลยแล้วกันมาดูว่า ครั้งเล่นทีมแบบนี้จะเป็นอย่างไรจะ stack ได้ไหมแล้วก็ตัวนี้ผมชอบมากเป็นพิเศษนะผมว่าเขาน่าจะกลับมาพังงาดว่ะเพื่อน เนาะผมก็เลยเอามาด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องตกใจนะไอ้นี่ผมเอามาทำไมนะผมชอบนะฮะแล้วก็อยากให้มันครบสีเพราะมันต้องใช้ตัวดี5สีตอนนี้ก็ครบแล้วนะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยในด่านจริงๆเลยดีกว่านะครับไม่ต้องพูดถึงเรื่องลิงก์นะลิงก์ไม่ดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันผสมกันกับ Future Saga รวมถึง GT มันลิงก์กันไม่ค่อยดีนะครับแต่อย่างที่บอกคืออยากเล่นทีมนี้นะครับแล้วก็อยากไม่รู้จะได้แปลงร่างหรือเปล่านะฮะก็ขอให้ได้แปลงเถอะมาลุยกันเลยครับ
さあ、行きましょう。
โอเค มาขอปรับนิดนึงนะฮะ ปรับนิดนึง โอเคครับไปลุยกันเลย โอ้โห ต้องบอกว่าแค่ turn แรก ออกมา2ตัวอย่างนี้เลยหรือ ไม่ต้องใช้ item ไหมเรามีการ์ด all attack ผมว่าเราไม่ตายนะ แล้วก็ทั้ง ไม่แพ้สีด้วยเพราะฉะนั้นผมจะไม่ใช้ item นะฮะ ไปแบบตัวเปล่าๆอย่างนี้ไปเลยครับ ต้องบอกว่าไปแบบตัวเปล่าอย่างนี้ไปเลยนะฮะ ต่อไปเป็นสีอะไรสีม่วงสีเขียวสีเหลืองออกมานะฮะ ผมจะเก็บ สีเขียวผมเก็บสีเขียวให้ ผมเก็บสีเขียวดีกว่าวะโอเค ผมขอเก็บสีเขียวแล้วกันเก็บไว้ให้บีโต้ข้างหลังโอ้โหดีนะวิกาดออยแท็ก <laughs> มันถึงเอาเลยนะฮะ ดีลดเลือดไว้เยอะลดเลือดไว้เยอะจะได้แปลงร่าง <laughs> โอ้โหไม่ทำอะไรนะฮะมาถึงบักเซลก็ ยิงใส่เราแบบว่าไม่ให้เราได้ผุดได้เกิดเลยนะฮะ เยี่ยมจริงๆ <laughs> เยี่ยมจริงๆหมั่นไส้เหลือเกิน มา โอเค โอเค เดี๋ยวดูทั้งร่างแรก2-3 ล้านนะก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับเพราะว่าร่างนี้มันเป็นเบสร่างแรกนะฮะ ถือว่าให้อภัยได้นะครับ ให้โอ้โห 60,000นะก็ไม่น่าค่อยให้อภัยเท่าไหร่แหละ <laughs> แต่อีกเธอหนึ่งผมว่าทั้งกลับมาพังงาดนะเพื่อน มาดิ เบิ้ลไปสวยงามครับ มา stack ด้วยนะเบจิโต้เพราะฉะนั้นพยายามยิงถ้าไม่ตายใหญ่ให้ได้นะฮะจะได้ stack ป้องกันป้องกันด้วยในระหว่างนี้นะฮะ โอเค เบิ้ลรัวๆไปครับคือถ้าไม่ตายใหญ่ stack พลังป้องกันถ้าไม่ตายเล็ก stack พลังโจมตีถือว่าดีนะครับ โอเคมา ว่าเราอาจต้องใช้ item แล้วนะฮะรู้สึก เฮ้ยเราไม่ใช้ดิวะ เหมือนจะได้ไหมเนี่ย ลองอันนี้ไปก่อนนะ โอ้โห ไม่ถึงว่ะเพื่อนต้องยอมเสียว่ะ ทำไมก็ต้องเอา แต่ถ้าเราไม่ใช้ item เนี่ยคือเราก็เสี่ยงนะครับเพราะฉะนั้นผมใช้ item ดีกว่าวะ ไม่งั้นเราจะเสี่ยงตายนะ ตอนนี้ผมจะให้เบจิโต้เล่นเลยฮะ แล้วก็ แม่งเอ้ย <laughs> ผมจะเก็บบอลสีฟ้าโอ้โหเซ็งเลยต้องอันนี้ต้องให้นะ โอเค ปล่อยน้อยก็ปลอดภัย2 turn นะฮะ ยิงมายิงมา6,800,000 สวยปกติ โกคูนี่มันไม่เคยที่จะ เบิ้ลเลยนะ ปีโต้ไป5 ล้าน5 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 ล้านเว้ย ปีโต้บอกมาดิ ตัว damage ของทีมอีกตัว เฮ้ยโอ้โหเดี๋ยว คือถ้าเบจิโต้อยู่ตำแหน่งสุดท้ายนี่หลบรัวๆไปแล้วนะฮะ ไปเลยโอ้โห4 ล้านเหรอ damage แม่งเอาเรื่องว่ะ อ้าวเฮ้ย อันนั้นแน่มีหลอกให้ตกใจเล่นเล็กน้อยนะฮะ โอเคมาแล้ว แล้วครับ อุ้ย ไม่น่าจะ test อะไรได้นะ เพราะว่าเรามีลด damage ที่ได้รับลงอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นทั้งก็น่าจะโคตรโหดโคตรอันตรายนะ ไปทั้ง ไปเฉิดฉายหน่อยลูก ไปโชว์หน่อยลูก โชว์หน่อยลูกพ่อ โอ้โหหลบรัวๆนะบีโต้คือแบบ is the best เลยนะ หลบรัวๆไปเลยครับ แต่ตีไม่ค่อยเข้านะ <laughs> หลบรัวๆจริงตีไม่ค่อยเข้าเลยนะ <laughs> ผมจะได้แปลงร่างไหมวะ ผมยังคิดอยู่เลยนะว่าผมจะได้แปลงร่างไหม ไป5,600,000ยังไงเราต้องเอาเบโต้อยู่ใน rotation ตลอดเวลานะครับ เพื่อที่ถ้าเกิดเลือดต่ำกว่า70เราจะได้แปลงร่างทันทีเลยนะครับไม่ฉะนั้น เราจะไม่เห็น เบจิโต้แปลงร่างนะฮะเพราะว่าแปลงร่างยากเหลือเกินนะฮะ ทั้ง3.5 ล้านนะครับกับตัวที่ลิงก์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ยก็ถือว่าทำดีครับทำดีทั้ง ติดคีโชว์1ดอกเบิ้ลอีก1ทีนะฮะ สวยงามครับ ผมว่าถ้าทั้งไปลิงก์กับพวกที่ตัวที่ดีกว่านี้น่าจะถึง4 ล้านได้สบายนะฮะ ว่าทั้งนี่โอเคเลยอะถ้า Future Saga โอ้มาแล้ว my god มาแล้วเฟย เฮ้ยเราไม่ต้อง turn ที่ไหนวะ turn ที่4ผมว่าเราไม่ต้องเขาเรียกว่าอะไร เราไม่ต้องใช้ item ได้เลยนะฮะ อุ้ย วีโต้ โอ้ยเราต้องยอมว่ะผมต้องให้วีโต้ผมเชิดฉายเพื่อนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เราไม่ตายอยู่แล้วไม่ตายอยู่แล้วโอ้โหแต่แบบ link skill นี่คือแบบบัดซบมากเลยผมใช้คำนี้นะ link skill นี่ใช้คำว่าบัดซบมากเลยครับ <laughs> โอ้โกคูนี่คือแบบ มันสุดยอดจริงๆนะไอ้ตัวเนี้ย ใครก็เอาไม่ลงจริงครับ สวยงามครับ แตกพลังโจมตีเรื่อยๆ4 ล้านแล้ว โอเค วีโต้เฉิดฉายเฉิดฉาย โอ้โห สะใจเว้ย เออ ไปดิขอแบบรัวๆเลยวีโต้รัวๆไปเลย นั่นแหละสับไป วีโต้ติดเดี๋ยวนี้ยา โอ้โหหมดแล้วหรอ <laughs> หมดแล้วหรอ หมดแล้วหรอวีโต้อะไรนี้ มาครับ สีเหลืองเหรอ กาดเราหมดแล้วเพื่อน แต่เราต้องเอาไป ตำแหน่งแรกนะ เพราะว่าไม่นั้นเราอาจจะ ตุยเย่แล้วฮะแล้วก็หาทางกลับบ้านไม่เจอนะ <laughs> อันนี้แบบด้วยความหวังดีนะครับผม คือผมคิดนะเว้ย ถ้าเรายังใช้ไอเทมอ่ะเราอาจจะไม่ได้แปลงร่างนะครับ แต่ถ้าไม่ใช้ วัดใจเลยช่วงวัดใจมาไม่ใช้เว้ย ไม่ใช้ ไม่ใช้ ไม่ได้แปลงร่างแล้ว ไม่ใช้เด็ดขาด <laughs> มันจะไม่ได้แปลงร่างยังไงล่ะ ได้พลังป้องกันมาจากท่านซามัสกับท่านโกสือป่ะจำไม่ผิดมันเลยพลังป้องกันแบบสูงมากๆครับ แล้วผมก็ไม่คิดว่า8 ปีผมจะตายนะเพราะชนะสีแล้วคิดว่าท่านโกวิทกับท่านซามัส มาชื่ออะไรช่างมันแล้วกันหลบได้นะ เฮ้ยโอ้โหหลบรัวๆเลยอะผมว่าชาตินี้ผมไม่ได้แปลงร่างแล้วเพื่อน จริงๆนะผมว่าชาตินี้ผมคงไม่ได้แปลงร่างแล้วล่ะ <laughs> ถ้ามันจะหลบเก่งขนาดนี้แล้วก็ หลบจน UI โกคูยังอายอ่ะผมบอกเลยนะเมื่อกี้ <laughs> จริงนะเว้ยโกไอ UI โกคูยังหลบไม่เท่าเบจิโต้ผมเลยเมื่อกี้ผมงงมาก เฮ้ยหรือว่าท่านสามารถเราจะโดนวะ คุณเริ่มหลอนแทนแล้ว เออ ครับ โอ้โหสีฟ้าด้วย โอ้โหทางป้องกันเดือด เฮ้ย อันนี้มีสิทธิ์ตายสูงนะ <laughs> อันนี้เรามีสิทธิ์ตายสูงนะถ้าเราไม่ แบบป้องกันอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะอันนี้พูดตรงๆนะฮะ มีสิทธิ์กลับบ้านไป มันจะตายจริงๆหรอวะ โกคูแปลงร่างก่อน
みんなのスーパーサイヤパワー全部俺に分けてくれ。
โกคูแปลงร่างก่อน
上帝のスーパーサイヤ人4だったら俺は絶対に負けねえ。
ไปดิ
悟空さんに早く危機を。
ขอเสี่ยงไปเลยละกัน มันจะมาตายอะไรบ่อยยังล่ะ เห็นไหมไม่ตายหรอก ถังโดนอยู่เนี่ย ถังรับให้แล้ว โอ้ 70,000 โอ้ย ช้างสี่นะเนี่ย5,200,000ถังเอาเลยลูก อย่าให้น้อยหน้าดิวะ อย่าให้น้อยหน้าถังลูกอย่าให้น้อยหน้า ถังแทงไปลูก ถังแทงไป มา โอเค โอ้6,200,000เบิ้ลไปสวย มาดูครับว่าวันนี้ผมจะได้แปลงร่างหรือเปล่านะ <laughs> อุ้ย มันยังไม่ 70% น่ะ ใช่วะน่าจะยังนะ เฮ้ยใช่เว้ย ก็ได้แปลงร่างแล้ว <laughs> ไอ้โท มึงลิงก์ตัวไหนดีโอ้โห ลิงก์ตัวไหนดีสุด เอามือมีค่าเท่ากันนะเบจิโต้บอก มีเท่าไหนมึงนั้นไปก่อนเลยเบจิโต้
その目に焼き付けておくんだな。これがベジットの真の力だ。ファイナルカメハメハ。
โคตรเท่ ถ้าจะบอกว่าตายเลยอะโอเคเหลือโชว์มั่ง มาครับได้เวลาโชว์แล้วโว้ย
ほらよベジータ。くそ、1時間耐えてやる。俺はベジータとカカロットの合体、ベジットだ。そしてこれがベジットブ。
เฮ้ยกูมองไม่เห็น <laughs> กูโดนบัง มาครับ ทดสอบทุกสิ่งทุกอย่าง โอ้โหเฮ้ย ลิงเอาเรื่องว่ะโอ้โห ไปเลย
どうした？俺のスピードにはついてこられないか。
<laughs> โอ้โห โคตรเท่อะ ไอ้สองตัวนี้นี่มันคือยืนด้วยกันนี่โอ้โหอีกนิดนึงมึงหายไปไหนวะ โอ้โห ไปครับ คนมันเกิดมาคู่กัน ก็ไปให้มันสุดไปเลย ปิดเกมไป ไม่ใช่ตายโชว์กูนะ ไปปิดเกม ปิดเกม10 ล้าน ปิดเกมไปจิโต้ จังหวะมันได้อ่ะ ตีเข้าทะลุทุกสีนะข้อดีแบบโคตรๆเลย เรียบร้อยครับ โอ้โห หล่อเกิน พ่อหนุ่มเอ้ย พ่อหนุ่มเอ้ยหล่อเกิน เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับ mission ผ่านเรียบร้อยนะก็ใช้เวลาค่อนข้างนานเหลือเกินนะฮะเพราะว่า damage แม่งช้าเหลือเกิน <laughs> ก็เอาเป็นว่า ทั้งจากที่ลองเนี่ยรู้สึก โอเคนะไม่น่าเกลียดมากถึงแม้จะโดน damage แรงแต่ต้องอย่าลืมว่า ไอเซลนี่มันก็ยิงแรงอยู่แล้วนะฮะต้องไปเล่นด่านยากๆอีกอย่างพวกโบลี่อะไรแบบเนี้ยน่าจะดึงประสิทธิภาพของทรังออกมาได้ดีกว่านี้เพราะมัน stack ได้รัวได้ยาวกว่านี้นะครับผมก็เป็นตัวหนึ่งที่ stack ดีแล้วก็ผมคิดว่า ยิ่งเกมยาวยิ่งเก่งแล้วกันทั้งเนาะอันนี้เป็นแค่มินิรีวิวสั้นๆนะครับแล้วก็เบจิโต้ ก็ยังเล่นมันเล่นสนุกเหมือนเดิม10 ล้านนี่ต้องเป็นดาวลุงนะครับ เนาะอันนี้มันไปถึง10 ล้านเลยเนาะแต่ก็โอเคนะสำหรับผมเบจิโต้มันแค่เห็นท่าไม่ตามผมก็ฟินแล้วอะ แค่ <laughs> เห็นท่าไม่ตามผมก็ฟินแล้วสำหรับเบจิโต้นะครับโอเคครับประมาณนี้นะครับสำหรับ test ทดสอบ damage ของทั้งไปด้วยแล้วก็ผ่าน mission ไปด้วยนะครับแล้วก็พอจะเห็นอะไรของทั้งแล้วล่ะว่ามันเป็นตัวอย่างไรนะครับโอเคประมาณนี้นะครับชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม